วันนี้จะพาไปขอพรหลวงพ่อปลดหนี้กันที่วัดพระธาตุวาโยอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราสักการะพระมหาเจดีย์พระธาตุวาโยเจดีย์ทรงระฆังที่สวยงามแปลกตาและเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ด้วยเจดีย์ที่ซ้อนกันถึง 3 ชั้น 3 สีตกแต่งด้วยกระเบื้องสีเหลืองน้ำเงินและขาวสูงกว่า 39 เมตร ลักษณะของเจดีย์จะไม่มีบัลลังก์เสาหานและก้านฉัตรเหมือนเจดีย์ทรงระฆังทั่วๆไป จึงเป็นเอกลักษณ์ที่แปลกตา สักการะอนุสาวรีย์สมเด็จพ่อแสนคำฟ้าผู้สร้างเมืองวายโยนครที่เจริญรุ่งเรืองในอดีต และจุดสำคัญที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือวิหารหลวงพ่อปลดหนี้ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่เชื่อกันว่าถ้าใครได้มาขอพรเรื่องที่เกี่ยวกับการปลดหนี้สินโชคลาภทำมาค้าขายต่างๆ ก็จะสมดังปรารถนาสำหรับเคล็ดลับในการขอพรหลวงพ่อปลดหนี้นั่นก็คือให้ขอเพียงเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างแน่วแน่ และอีกหนึ่งจุดแนะนำนั่นก็คือด้านหน้าของวัดจะมีทางขึ้นบันไดให้ขึ้นไปกราบสักการะหลวงพ่อใหญ่ประทานพร พระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์หน้าตักกว้าง 20 เมตร และมีความสูง 29 เมตร นอกจากนี้ก็ยังมีจุดอื่น ๆ ที่น่าสนใจอยู่รอบบริเวณวัดไม่ว่าจะเป็นพระพุทธไสยาสน์องค์พระพิฆเนศหรือว่าเจ้าแม่กวนอิม และหากใครที่อยากชมวิวทิวทัศน์สวย ๆ แบบนี้ด้านบนของพระธาตุเจดีย์สามารถขึ้นไปชมวิวได้ เป็นอีกหนึ่งวัดอันซีนของจังหวัดฉะเชิงเทราที่สักครั้งต้องมา